จังหวัดกาญจนบุรีประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ 30 ธันวาคม 2567 เป็นการส่วนพระองค์ ณ ห้องประชุมแควใหญ่ ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ 30 ธันวาคม 2567 เป็นการส่วนพระองค์ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาไถ่เทศ นายวุฒิพงศ์สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อให้การเตรียมการรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ จังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งจากสำนักงานราชองครักษ์ประจำพระองค์ว่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดีสิริกิติการินี พีรยพัฒน รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี มีกำหนดเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ในวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 เป็นการส่วนพระองค์ ดังนี้ เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเรดาร์ อำเภอสังขละบุรี และเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนวิจิตรวิทยาคาร อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อหารือเตรียมความพร้อม การจัดงาน อาทิ การจัดเตรียมสถานที่ มาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด มาตรการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจราจร รวมถึงเส้นทางการเสด็จพระราชดำเนิน เพื่อให้การเตรียมการรับเสด็จให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้วางแนวทางและแจ้งกำหนดการเสด็จพระราชดำเนิน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมถึงการแบ่งมอบภารกิจเตรียมการรับเสด็จ ให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งได้จัดตั้งกองอำนวยการร่วมถวายความปลอดภัย และการรักษาความปลอดภัยในภารกิจ ขณะเดียวกันจังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมประจำจุดคัดกรอง เพื่อรับเรื่องร้องทุกข์ตามจุดต่างๆ อีกทั้งเพื่อให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการและปรึกษาเรื่องราวต่างๆ อีกด้วย